โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะผมก็มาพบกับผมนะ NYPS อีกเช่นเคยนะผม
มีเลขหนึ่งด้วย
วันนี้ก็เล่นในเน็ต Google เหมือนเดิมนะ
โคตรง่ายเลย
เป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนได้นะผม
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว <laughs>
ไม้ทองคำ
อ๋อคนอ๋ออ๋อโอเคโอเค โอ้โหเอาใหญ่เลยเหรอ
เออใหญ่เลยเดี๋ยวเขาไม่รู้
นี่
ยังลบ
อ๋อ อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
โคตรเหมือนน่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
มาก่อนนี้ไม่มีอีกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยสวยว่ะ
แล้วเขียนไงวะเขียนไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่ <laughs> ดูสิพิมพ์มาดิไมโครเวฟไมโครเวฟ
ผมไม่มีอ่ะบ้านผมอ่ะ
บ้านมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้ซี่
ตอนนี้เอาไมโครโฟน
อ๋อไมโคร
ใช่พี่คิดว่ารูปสวย
เวฟเขียนแบบนี้เหรอ อ๋อ นี่
อะไรอ่ะ
จบเลยจบเลย
อ้ายเฮียกูจะรู้ไหมเนี่ยหมอย
อะไรอ่ะที่มันลอยบนอากาศ
อะไรนะ ลอยบน
นี่ใบอ่ะนะนี่ใบอ่ะอ๋อ
อากาศ ตุก ตุกคนโง่เหี้ย
อ๋อ นี่ใบอ่ะนะนี่ใบอ่ะนะ
อะไรอ่ะ อ่ะ
นี่ตรงกลางใบเอาเองนะ
อ่ะ ก็ฟองไง
ทุกคนไม่โง่แล้วตอนนี้ โอเคถือว่าไอ อินใบทีนึงรู้หมดเลย
จีโน่เหรออันนี้จีโน่ปะใช่ปะ
ไอจีโน่โง่
จีโน่
เขียนจีโน่
อ้าวมันทันได้เขียนเลยจริงไหม ไอซี่กี่คะแนนนะโอ้โห17คะแนนว่ะ เอา อะไรนะ ใช่เหรอ
บ้านมึงอะ ฟอง
<laughs>
โอ้โห เกินไป คุณถูกเวลาเหรอครับคุณคิด
ไม่ใช่กู
อ้าวใครเนี่ย อ๋อพี่หมี อ๋อไอจีโน่
ใช่ไม่ใช่จีโน่
อ่าได้เล่นนะ อ๋อดินสอชัวร์ เอา
อะไรอะ
เอา
จีโน่โง่
อ้าว
แคะ
อ้าว อะไรอ่ะ
หน้า ฮะ อะไรอะ
อะไรวะ
อะไรวะ
เคยดูเรื่องผีนี้ปะ ที่มันเป็นต้นไทรอ่ะ
ไม่ ไม้ ไม้จิ้มฟันเหรอ
อ้าวอ๋อ ไม้จิ้มฟันเองวาดแบบนี้เหรอวะเนี่ย ใครวาดแหลม
<chuckles> วาดเป็นยางลบเลยไอ้เหี้ย โอ้ยก็ที่หนึ่งอะนะครับ
ๆโอ้ เขาบั๊กหรือเปล่าเป็นหัวหน้าห้องอ่ะเขียนยังไงก็ได้ อ่ะชัวร์
เอาลืมตอบ
เอ๊ะไอ้ที่ตอบถูก
โอ้ยตอบไม่ถูกก็ ไปเกิดใหม่ไป เอาเอาไอ้คิมโง่
เออ โอ้ปากกา <laughs> ไอ้คิมเอ้ยเรียนน้อยนี่แหละเนาะเรียนมาเยอะเกิน
<laughs>
อ๋อ จิโน่เขียนเลยคิมจิโน่
จีโน่ไม่อยู่
ชิบหายแล้วดินสอไม่ใช่แล้วอะไรมันน่ะ
เอาไว้ ทิมหน้าคิม
เอาไว้ทุบหน้า คิม
อะไรวะ
อะไรวะ
อ๋อ
ไอ้คิมไม่รู้จริงดิ
ก็ตอบถูกแล้วคิม โอ้ยคิมโง่
เออไอ้คิม เนี่ยเนาะเรียนน้อยเนี่ย
เรียนเยอะ
เออไอ้สงสัยไม่มันไม่ใช่เรียนน้อยแหละเรียนเยอะมันเรียนเยอะถึงแบบเนี้ย ตอบไม่ได้อะไรเงี้ย
เอ้ย เขาอาจจะไม่เคยเรียนประถมก็ได้
เออว่ากันแหละ
ไม่เคยใช้ดินสอ
ไม่เขาน่าจะข้ามชั้นไงเรียนเก่งเกิน นี่
กูก็ตอบดินสอนะแต่ตอนนี้กูค้าง
เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงเนี่ย
ตะเกียงตะเกียง
อ่า เอ้า เฮ้อเอ้ผ่านเลยซี่ไม่ได้หรอก
ๆเออ
อืมพี่คิมหาย
ตาใคร ตาพี่คิดต่อ
หลุดแล้วดิ
ทุกคนรีบตอบทุกคนรีบตอบทุกคนรีบตอบ
รอได้เปล่ารอได้เปล่ารอได้เปล่า
เอาได้ครับได้ครับ อะไรอ๋อ
อะไรกันเนี่ย
อ๋อ
ไอ้อีโง่
รีบตอบเลย
อ๋อ
<chuckles>
ไอชิบหายลนนิดนึงพี่
ลุ่ม
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้กัน นี่เลย
โอ้ย รู้ละ
เสียโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยยาพี่อัดคลิปอยู่
อะไรอ่ะ
ใบให้แล้วนะใบให้แล้วนะ
อ๋อ
พี่ไม่รู้
ไม่ มึงวาดแค่ตรงนั้นก็จบแล้ว
<laughs> อ๋อ
<chuckles>
เฮ้ยกูโง่ใช่ไหม
อ่า
มึงวาดแค่ตรงนั้นก็จบแล้วเหี้ย
เวลาพี่จะโซโล่ผู้หญิงพี่จะใส่อะไรวะล่ะ อืมน่ะพี่ก็ใส่ต่อไปซะ
เออ
ถุงน่องหน้าเหมือนจีโน่
อ้าว
<chuckles>
<laughs> ถึงนั่ง ถึงนั่งก็ชอบนะฉีกนะตอนฉีกไง
ไปวาดไปวาดจีโน่เพิ่งเข้ามายังได้เยอะกว่าคิมอีก เหรอ
ก็เดี๋ยวแซงให้ดูไง
เออมีแสงมีทรงมีแสง
อ๋อคิมออกนี่หว่า
อ่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ อุ้ยง่าย
อ่ะ
<chuckles>
มึงช่วยวาดดีๆได้ไหมจีโน่
นี่เห็นแป๊บเดียวนี่คือรู้เลย
โอ้ โอ้ยหมวก
นี่คือดีสุด
หมวกเนาะพลาดไปได้ไงว่าหมวกวะ
ๆหมวก หมวก
โอ้
เอ้ยนี่มองแป๊บเดียวก็รู้เลย
อ๋อไอ้คิมตอบถูกอ่ะ
ตากกน
ก็นอนก็นอนพี่หมีหรือเปล่า
ไอจีโน่
โอ้ยไม่ได้ใส่อะดิ
เกงใน เกงในมึงเอวเอวขนาดนั้นเลยเหรอวะใช้ไม้แขวนเสื้อตากคอกนไอ้เหี้ย
อืม จริงไหมเนี่ยไม่ได้ใส่จริงไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่
อย่าจะติดเหลือง
<chuckles>
เหี้ย <laughs>
เด็กดูเป็นล้านคนเลยดิทำไงได้
ล้านคนเลือกที่จะไม่ดู
โอ้นั่นแหละน่าจะถูกอ่ะ
หยอก
พี่ไม้ ชัวร์ เรือ อ้าว อะไรครับเนี่ย กับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไร
หาว่าเนาะ
ส้นตีน อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อ ใช่ปะวะ เรือสำราญ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
นี่หรอ ใช่ปะเนี่ย เอา เอา
นี่ผมปะเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ไม่บอก
อะไรอ่ะ หวอ
อะ อะไรอ่ะ ฮะ อ่าไฟ
อ๋อ ไฟเหรอ ไอสัญญาณอะ
อ่ะสัญญาณ อ่ะไม่ใช่ ฮะ ฮะ
ยอมกูยอมไม่ตัดมึงว่าเหี้ยอะไรกันมาไม่รู้
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไรวะ
อะไรอ่ะคุณตั๊ด
ก็ไง
โอ้ยก็ตะเกียบพิมพ์กล้องพอดีเลย
อ๋อ
กล้อง
ใช่เหรอ
กล้องเป็นงั้น
เออ
เออเองซื้อกล้องยุคไหนมา
เออไม่แต่กล้องหันอีกแนวเลย
อ๋อ ไม่ชิบหายอ้าวเมาส์ ชัวร์ดูก็รู้แล้วว่าใครตอบได้อะ เมาส์เขียนแบบนั้นเนาะ คงถูกอะน้องอ่า แต่ละคน อ๋อเฮ้ยอะไรครับผมตอบถูกนะครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แน่ โอ้แย่เลยนะครับ
ผมไม่ทราบว่าพวกคุณจะถ่วงเวลาไปเพื่ออะไรครับคุณรู้คุณก็พิมพ์ดิครับ
ใช่ครับเดี๋ยวคลิปมันยาวนะ ผมขี้เกียจตัด
<laughs>
โอ้ คุณเนี่ย เมาส์เขาเขียนกันแบบนี้เหรอครับเนี่ย นั่นเนี่ย เอ้า
นั่นไง
ไอ้กินโน่ตอบไม่ได้
ไอจีโน่โง่
<laughs> เมาส์มีหลายสระอาด้วยว่ะ เออ อะไรวะเนี่ย อ๋อ
โอ้ยง่วงว่ะไอ้เฮีย
อ๋อ กาแฟเอา อ้าวอะไรวะ เอ้า อ๋อ
แจ๋ว
แล้วผมจะให้ทุกคนเพียงแค่10
อะไรที่
วิเท่านั้น
ไอซีที่สามแล้วว่า อืม
อ้าวนึกว่าหูฟัง
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะ
อะไรอะ
โคตร ไกล
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
โคตรไกลใกล้เหรอ
อะไร
อ๋อ
ไกลเลย อะไร
ใช่เหรอ
อ่ะ
โคตรง่ายเลยวะ
อะไรวะ
เริ่ม
เออ
ไป
ไม่
พี่คิดว่าโคตรปั่น
จีโน่ตอบได้ไงอ่ะ
พี่คิดอ่ะคืออะไรอ่ะ
โคตรไกลคืออะไร อะไรอะ
อะไร
โซโซอะไรอ่ะ
โซ อ๋อ
ไก่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย ก็โคตรไกลจริงๆอ่ะโซอ่ะ โซอ่ะ โซอ่ะโซโซอ่ะมองให้มันเป็นสิ่งของดิโซ โซ
อ้าย
โอเค
โซฟา
โซฟาบ้านพี่เขาบ้านแบบนี้เหรอ
ไอ้จีโน่ตอบได้เลย
อ้าว สวยอ่ะไหนลองวาดเนี่ย
อ่ะฮะเห็นละ เฮ้ยทำไม
อะไรว่าอะไรอ่ะ
ฮะตอบถูกเฉย
เฮ้ย พี่คิด
อะไร แค่นี้
ได้ เออแค่นี้
ไอ้เหี้ยอะไร
เหมือนหย่อมหญ้า
มีเล็บไหมด้วย
ที่ควายเขากินกันนะพี่
อืม
หญ้า อะไรอ่ะ ควายกินอะไรอ่ะ หญ้าไง โง่
อะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ
เขียนถูกหรือเปล่าหญ้า เขียนหญ้าให้ถูกดิ
ก็เขียนถูกแล้วหญ้า
นี่ครับหญ้าถูกแล้วครับ
นี่เดี๋ยวนะ งงว่ะอะไรวะ
มันต้องใส่อะไรอ่ะ
สิ่งของ
ฮะ
และเวลาจะจับของอ่ะ ที่มันเปื้อนๆมันต้องใส่อะไร
โอ๊ย
ไม่นะเนี่ย
โอ้ยหุ่นนี่เนาะ
นี่
กูเห็นมาห้านิ้วนี่รู้เลย
ถุงมือถุงมือบ้านป้าวาดอย่างงั้นเหรอฮะ
อ้าวค่อยพัน <laughs> ค่อยพันมือไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าถุงแยกอีกอันก็ได้สิพื้นที่มันเหลือเป็นล้านเมตรอี
อ๋อ อ๋อ เขาไม่รู้เนี่ย
คุณนึกว่าตีนหมาไอ้สัส
<chuckles>
อะไรนะ
โอ้เดี๋ยวไม่คิดแซงเลยเห็น
อะไร
อ๋อ
ไหม
ฮะฮะไอซี่เรียนมาเยอะ พวกเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรวะกูลืมแล้วว่า
อ้าว
โอ้ยขิมเนาะ
มันคืออะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่คิดตอบไม่ถูกจริงดิ นี่เล่นเก่งกว่าผมจริงไหมล่ะ โอ้
อะไรวะ
เก่งกว่าผมซะเปล่า
โอ้โห โคตรง่ายวาดสายด้วยดิ วาดสายด้วยดิจีโน่
เขียนไงวะ
อะไรวะ
สายวาดสายด้วย
ห้าแฉกห้าแฉก
เขียนไงวะไม่เขียนไม่เป็นนะ
นี่มันคืออะไรวะ
ว่าเขียนมันคือกีตาร์เว้ย
อ๋อคิวไม่รู้เหรอว่าคือกีตาร์อะฮะ
โอ้ย รอด
โอ้ยขิมเอ้ยเรียนน้อย
ฮะคิว
อ๋อเรียนเยอะเรียนเยอะเรียนเยอะ
เหี้ยว่าเนื้อไขควงเลยสัตว์ กีตาร์ก็วาดผิดด้านที่ปาย
ถูกแล้วครับวาดด้านไหนก็ได้ครับ
อ้าว กูถามเลยสิกีตาร์บ้านมึงเล่นเอามือซ้ายเล่นไง เอ้ยมือขวาเล่นไงเอ้ยมือซ้ายอ่ะ
อ้าวก็ผมใช้มือซ้ายเล่นครับเวลาจับอะครับ
เอาดิ
เอา ผมดีดมือขวาจับมือซ้าย หลอนๆมันอยู่ไหน เอ้าอะไรอ่ะ เส้นผม อืม อะไรอ่ะ
<chuckles>
เอ้า อะไรกันครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย พี่คิดตอบถูกได้ไงวะ
อะไรต่อเสาไฟเหรอ
อัจฉริยะ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้แล้วนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ อะไรครับ
อะไรอ่ะ
อัจฉริยะ
เอ้า
ตรงตัวเลยไหมเนี่ยแบบเห็นแล้วเป๊ะๆเลยไหม
เป๊ะเลย
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
มัน โหขนาดนี้แล้ว
มันคืออะไร
อะไรตันว่าอะไรอ่ะงงว่ะ
มันก็มีแค่เส้นนี่แหละ
เนี่ย
เส้น
โอ้โห
อะไรสายไฟ
เอ้า
ลกจัด
โอ้ยอีเหี้ย
โอ้ยสัตว์ เย
อ๋อ้
หลอกกู
ไม่โง่เลย
โอ้โถเส้นตรง กะจะเขียนแล้วเส้นตรง ดูทรงก็ใช่แหละ
เออ
นี่
เอ้ยครบยังอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า
อ๋อ อ๋อรู้ละรู้ละ
เออ
ไอ้ที่ยังคลองที่สามอยู่ว่ะ
คิมหน้าขาวว่ะ
ไอ้คิมหน้าขาว
บอกเลยว่ารอบนี้พวกพี่ซุน
มึงทำให้กูตอบไม่ได้มึงไม่ได้แต้มนะ
เออใช่
อ๋อ อ้าวอ้าว
ฟันเหลืองเตอะ
อะไรครับเนี่ย
ตอนเขาไม่มีฟันแล้วใส่อะไรอะพี่ซี่
เออว่าจะเขียนอยู่
มันเขียนยังไงวะ
อ้าว
อ๋อรู้ละ
อ้าว แล้วมันเขียนยังไงวะ
<laughs>
คือแบบพยายามพิมพ์ฟันปลอมมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ย
No.
ไม่ทำผมเปียด้วยนะ
<laughs> เปียโน
เปียโนคุณวาดแบบนี้เหรอครับคุณคิม วาดเหมือนเด็กทารกอ่ะไอชิบหาย
ผมขอ10 วิพอนะหนึ่งสอง
ว่าไม่เป็นไอ้เหี้ย
อะไรอ๋อ
10 วิไป
เอะตอบถูกเอ้าไม่ถูกเหรอวะ อ๋อ
เย้ได้คนแรกก็จะได้คะแนนเยอะ
โอ้โหมีลงสีด้วย
เฮ้ย
อะไรอะไรครับมีสีเลขเหรอครับอันคุณเนี่ย
ง่วงว่ะ
เขามีกันห้าเลขนะ
เอา ก็สวิตช์ไอ้นี่ไม่เหรอปิดเปิดหนึ่งสองสาม
ไม่ของผมมีห้าเลขนะ
ไอ้ตัดเกือบไม่รู้
แรง
ก็ 0123ไงน้องรัก
ไอ้ตัด
ตาใครต่ออันแน่ นี่งงบอกเลยงง
ของพี่หมี อะไรอะ
ใช่ไหมวะ
เกงใน ประตู
เฮ้ย
ห้า
อ่าต่อ
ห้า
ของพี่หมีด้วยนะ
โอเค
เออ
รู้เรื่อง
อ๋อ ก็จะเขียนว่าผู้หญิงชอบซื้อแล้วเอาไปเก็บ
ตุ๊กตายาง
อืมนะ พวกเสื้อผ้า แรดๆเอ้ย
ไอสัตว์
หยอกเล่นไปก็ผู้หญิงชอบซื้อตู้เสื้อผ้ามาเก็บไงเห็นอยู่ในคลิปเต็มเลย อ่ะดูทรงละ ไม้ อ๋อ
เอาไว้สับเนื้อ
ไม่เขียนผิดอ่ะ
เกือบตอบผิดไอ้ชิบหาย
Go to winner
อืม
เสร็จแล้ว
เอ้า อ๋อ อ๋อ อ้าวพิมพ์เหมือนกันอีกไอ้ชิบหาย อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยวาดไงดีวะ
ฮะอีหนูเอ็งคิดไม่ถึงพี่พูดเลย
โทร โทรทัศน์เขียนยังไงวะ
เออโทรทัศน์เขียนไงวะ
พี่บอกเลยว่าเอ็งคิดไม่ถึงแต่พี่คิดถึง เพราะพี่ใช้บ่อยก่อนนอน พี่หนาว
อ๋อ
ใบขนาดนี้แล้วโอ้โห แม่งติ๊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 ง
เออ ไอ้ชิบหาย ไอ้บ้า
อ่ายากๆดีกว่าแต่คะแนนนะ
เฮ้ยวาดดิ
อืมอ๋อ อ่ะตอบถูก
เป็นไง
เออว่า
<laughs>
ทูบว่ะ
ทูบอะไรครับใครเขาว่าทูบกันครับ
เออเหมือนทูบว่ะ
ไอซี่กินบ่อยอะอะไอซี่กินบ่อย
อ๋อ ยา อ๋อเออเออเออผมกินบ่อย
มาม่า
โอเคเดี๋ยวผมจะทำแต้ม
เออตะเกียไอ้ที่ไม้จิ้มฟันน่าจะวาดซี่เนาะ
นัมเบอร์วัน
โอ้ย อะไรคุณคิมครับผมกินตะเกียบบ่อยเหรอ
ทุกคนครับผมจะยากๆเลยนะครับ
ก็มึงแดกก๋วยเตี๋ยวบ่อย
อ๋อ
ยากๆเลย ยังก็ตอบเก่งอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเก่ง
อะไรอ่ะ
โอ้ยก็ยากเกิน
อ้าว
โอ้ยยากเกินอันเนี้ย
โอ้
อ๋อ เอา เอ๊ะใครหน้าขาวครับคิมมาไลฟ์สดหน้า
คุณคิมหน้าขาว
อ่า
ขาว
ครับ
ผมมาคนสุดท้ายนะ ย้ำนะ
อ่ะ
ย้ำว่าผมมาคนสุดท้าย
โอเคงั้นคุณซี่หน้าขาวครับ
ฉะนั้น
โอ้อย่า
ตอนนี้ผมขอตอนนี้ผมขอเลือกโหมดได้ไหมเอางี้ดีกว่า
อ่
มา
เออได้
า
ผมขอเลือกโหมดแป๊บนึง
โอเคผมก็คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัว
ออกออกออกมาก่อนออกมาก่อน
ผมต้องไปนอนแล้วดิคุณคิม
ลาไปก่อนนะผม ทุกคนดูที่จอผม
เออง่วงว่ะ คิม
ผมต้องขอตัวลาทุกคนก่อน
เออ
จบแล้ว
กัน
ง่วง
จบแล้ว จบแล้วไอ้ตาเหลือเองกับพี่ป่ะไก่ซี่คน
ครับ เฮ้ย โอเคครับเจอกันนะ
อ้าว
อะไรผมอัดคลิป
อ๋อโอเค
ง่วงว่ะ
อย่าพี่ผิวว่างนอนแล้วหรอ
อืม
อย่านอนไม่นอน
ก็ยังไม่ไปหรอกแต่ว่า ปิดของ
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหมฉัน
โอ้
ยังไม่พัก ที่เสียใจ